มื้อนี้ ily จะพามากินหมี่จานยักษ์ที่ร้านหมี่โมงเด้อทุกคนบอกเลยว่าจานโคตรใหญ่กินสี่คนยังบ่หมด
บอก
พามาเบิ่งบรรยากาศของร้านเข้าไปกันเลยจ้า นี่คือบรรยากาศของร้านเนาะ
ค่ะ
คนกำลังมา เฮามากันสี่คนเนาะ
มา
มากินข้าวเที่ยงอยู่ร้านหมี่โมงบอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำ
บอก
บรรยากาศของร้านดีแฮงมากินเทื่อที่สามแล้ว
ไอลี่
บอกเลยว่าประทับใจทุกครั้งที่มาเลย ทางร้านเขาก็จะมีป้ายอาหารให้เบิ่งเนาะ signature ของร้านแต่ละเมนูขาดบ่ได้สำหรับการกินอาหารแต่ละครั้งของ
ที่
ily ก็คือ กินเป๊ปซี่หรือว่าโค้กก็ได้เนาะ โคตรมักเลย
เป็น
ความสุขอย่างหนึ่งสำหรับชีวิตลี่เลยโค้กเนี่ยทุกมื้อแต่ก็บ่อ้วนนะจ๊ะ
กิน
เพราะว่าลี่กินข้าวบ่ได้หลายเนาะ แต่ว่ากินโค้กหรือเป๊ปซี่มื้อละขวดบอกเลยว่าเข้าเส้นของจริงไผบ่อินคงบ่เข้าใจกลับมาที่เมนูที่เราจะกินมื้อนี้เนาะ
บอก ใจ
เป็นหมี่โมงจานยักษ์นั่นเอง โคตรใหญ่เลยกินสี่คนบ่เบิดเด้อสิบอก ถ้าไผมาร้านหมี่โมงแนะนำเมนูนี้เลยพนักงานก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะต้อนรับดีงานมีถ่ายรูป
ให้ พนัก
เขาจะมีน้ำหมูแดงเนาะราดหน้าหมี่ให้
กรุบกริบ
เราก็มาราดแบบนี้เลย รสชาติมันก็สิแบบหวานๆเค็มๆนัวๆหน่อยหนึ่ง แล้วก็จะมีน้ำซุปถ้วยใหญ่ถ้วยหนึ่งให้เราซดเนาะ คล่องคอแฮงก็มาเริ่มกินกันเลย
เราก็
คำแรกเรากินเป็นหมูแดงเนาะ รู้สึกว่าหมูแดงนี่นุ่มรสชาติโอเคเลยก็ลองซิมหลายๆอย่างในจานเนาะมันมีทั้งเกี๊ยว
รส เรา เพราะว่า
ทั้งเส้นหมี่ ทั้งหมูแดง หมูกรอบ ทั้งผัก เราก็เลือกเลือกกินเอาเรามักอันใด แต่ ily มักกินเส้นเนาะ
แต่
ก็เลยกินเส้นหลายกว่าเป็นปกติ ปกติเป็นคนบ่มักกินบะหมี่เส้นใหญ่นะ มักกินบะหมี่เส้นประมาณนี้แหละ ถูกใจแฮงรสชาติก็ถือว่าโอเคเนาะ
รสชาตินี้
ถือว่ารสชาติดีเลยคิดบ่ออกว่าตอนเที่ยงจะไปกินหยัง
ไผที่คิด
ขอแนะนำร้านหมี่โมงเลย เกี๊ยวเขาเจ้าก็ให้ตอนใหญ่ใหญ่ ข้อยกินก็จนอั่นเอาเข้าบ่ได้ โทษเจ้าของร้านเด้อ เจ้าเฮ็ดตอนใหญ่โพด ปากข้อยน้อยกว่าเกี๊ยวเจ้าเบิ่งแหน่
เจ้าอีก
อ้าจนสุดก็บ่เข้า โอ้ยโพดโพสิโทษปากหรือโทษเกี๊ยวเนาะ
จัก
โอ้ยซาด <laughs> กินต่อไม่รอแล้วนะ กินเข้าไปหลายๆ กินจั่งใดก็บ่อ้วน โอ้ยซาด อยากอ้วนเด้ฟ้าเอ้ยเฮาก็มีส่ำนี้แหละเนาะ
ชีวิต
กินนอนเฮ็ดเวียก กินนอนเฮ็ดเวียก โอ้ย แต่ก็ขอให้ตัวเองมีความสุขในการกินในทุกๆมื้อ
แต่ละมื้อ
เกิดมาเพื่อกินชีวิตก็มีส่ำนี้เรื่องชาวบ้านชาวช่องอย่าไปสนใจเขาเถาะเนาะ
แหละ
สนใจไปก็เท่านั้นแหละ เดี๋ยวก็แห้งตายคือกันนั่นแหละ
เอาเวลามากินดีกว่า ลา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 
อารมณ์ดีขนาดหัวผู้เดียว โอ้ย <laughs> กินไปยิ้มไป แอ๊บแบ๊วแอ๊บใจ ลืมบอกพิกัดร้านว่าอยู่ไสตั้งอยู่แขวงสะหวันนะเขตเด้อซุมเจ้า
ร้าน
อยู่ในตัวเมืองไกสอน
เอ้า
แต่ว่าสถานที่ร้านข้อยบ่ฮู้ เอื้อยข้อยพามาก็มาบอกแหน่เด้อว่าตั้งอยู่บ้านใด
ไผรู้ก็
เบิ่งดูแซ่บแฮงจนสิกินบ่วงเข้าไปละก็บ่มีหยังหลาย
ร้านนี้ มื้อนี้
พามากินแบบกรุบกรุบกริบ มาเบิ่งค่าเสียหายว่าเราจะเบิดเท่าใดมื้อนี้
กีบ
หมี่จานยักษ์แสนซาวห้าพันโคตรคุ้ม มากันสี่คนเบิดแสนหกสิบพันกีบ
อืม
หมี่ก็ยังเหลือบักกะหลาย โอ้ย อยากห่อกลับบ้านเด้แต่อายคน <laughs> มื้อนี้ก็อิ่มท้องเนาะ ฝากท้องไว้ที่ร้านหมี่โมงจ้า บ๊ายบาย